โอเค ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเค และยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเค ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ในประเทศ d w City กันอีกแล้วนะทุกคนนะ ก็ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมว่าตอนนี้ผมก็ได้แบบกลับมารันวงการที่ d w City กันอีกแล้วนะทุกคนในนามว่าเจมิลเลอร์นะทุกคนนะมิลเลอร์ปะเออนั่นแหละเจมิลเลอร์นะทุกคนและในคลิปนี้ทุกคนหรือ part นี้ ผมจะมาสรุปอัปเดตเจ๋งๆประจำเดือนกรกฎาคมนะทุกคนนะก็คือผมจะเริ่มสรุปอัปเดตตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงหน้าปัจจุบันที่ผมทำคลิปเลย ว่ามีระบบอะไรใหม่ๆมาบ้าง ผมก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมจะพยายามทำตามความเข้าใจของ Discord ที่พี่ไบร์ทได้แจ้งเอาไว้นะว่ามีสรุปอัปเดตอะไรบ้างของแต่ละวันนั่นเอง ประมาณนั่นแหละ โอเค ทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกันกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์ให้คลิปผมด้วยละกัน เพื่อแบบใครแบบเห็นคลิปนี้ก็อาจจะแบบกลับมาเล่นไงเพราะว่าแบบพี่เจมส์กลับมาแล้วก็แบบอยากเจอคนดังอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยทุกคน Let's go bro.
โอเคทุกคนนะ ก่อนที่จะไปเริ่มสรุปอัปเดตขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้ก่อนละกัน ก็คือผมจะไม่ได้แบบเดินไปแบบ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะ แต่ว่าผมจะทำการแบบ insert ภาพขึ้นมาให้แทนละกัน ผมรู้ว่ามันยากต่อตัวผมนะ เพราะว่าแต่ละอันไม่ใช่แบบง่ายๆเลย แต่ว่าแบบนี้น่าจะสะดวกสำหรับผมมากที่สุด เพราะว่าจะได้อธิบายได้เข้าใจได้ไม่ต้องแบบเดินไปเดินมาเผื่อแบบ FC ถามว่าจะแบบหลุดพลาดนู่นนี่พลาดนี่ได้ประมาณนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสรุปอัปเดตประจำวันที่ 1 เดือน 7 นั่นคือเดือนกรกฎาคมนะทุกคนนะ ก็คือ ได้เพิ่ม UI เข็มไมล์ตัวใหม่นะ เป็นเข็มไมล์ของรถนั่นแหละ เข็มไมล์หน้าตาประมาณนี้นะทุกคนนะ ใช่แล้วก็จะประมาณนั่นแหละนะสำหรับอันแรก แล้วก็มาอัปเดตที่ 2 นะ ก็คือเพิ่มระบบปรับเสียงไมค์ทุกคน ก็ระบบปรับเสียงไมค์ให้ทุกคนกดเข้าไปที่มือถือนะ ปัจจุบันเขาจะปรับให้อยู่ที่ประมาณ 50% นะทุกคน ใครที่คิดว่าไมค์ตัวเองเบามากๆก็ปรับขึ้นนะทุกคนสำหรับผมไม่ต้องปรับเพราะว่า ผมไมค์ปกติแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับอัปเดตปรับเสียงไมค์ถือว่าเป็นอัปเดตที่เจ๋งมากนะ ผมชอบสำหรับคนที่ไมค์เบานี่ปรับได้เลยเนาะก็จะประมาณนี้แหละ ข้อดีของอัปเดตนี้เลยก็คือเกี่ยวกับหน่วยงานนะทุกคนนะ หน่วยงานอ่ะได้เพิ่มอันนี้ทุกคนเพิ่ม EXP หน่วยงานตอน craft ของ สรุปง่ายๆก็คือประมาณว่า ตอนที่แบบหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือตำรวจนะทุกคนเวลาไป craft ของก็จะได้ EXP ด้วยนั่นแหละถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะทุกคนก็อัปเดตมันก็จะประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะ อันต่อไปก็คือเพิ่มรูปไอเทมเมื่อทิ้งของลงพื้น ก็คือมันจะเป็นเหมือนรูปถุงใหม่อ่ะมันจะเป็นเหมือนของใหม่อ่ะทุกคน ทุกคนลองสังเกตเวลาทุกคนลองทิ้งของไม่เชื่อลองไปทิ้งดูดิ นั่นแหละ ก็จะประมาณนั่นแหละเดี๋ยวผมตอนพูดไปขอย้ำว่าจะ insert ภาพให้เรื่อยๆนะ ก็รอดูเอาละกัน มันก็จะประมาณนั้นเนาะ โอเคมาดูอัปเดตต่อไปเลย นี่คืออัปเดตที่ใหญ่มากนะสำหรับผมอะ่ะ เพราะว่าอัปเดตเกี่ยวกับ แก้ไขระบบบาคาร่าหรือใหม่หมดเลยนะทุกคนนะ ก็ได้แก้ไขระบบการเล่นใหม่ทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพิ่มรูปภาพเพิ่มอะไรผมก็ได้เข้าไปดูแล้ว ก็ถือว่าดีมาก นั่นแหละก็ระบบบาคาร่าก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ insert ภาพให้เรียบร้อยแล้วแหละทุกคน อันต่อไปก็เหมือนจะเป็นการแก้ไขหน้าต่าง donate นะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กดคลิกไปดูหรอก แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูแล้วกัน มันก็จะแก้ไขไปยังไงผมก็ไม่ทราบหรอก เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าทุกคนก็ลองไปทับ donate ดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมทับ donate ให้ดูนั่นแหละ ก็จะประมาณนั้นตามรูปภาพนั่นแหละ มันแก้ไขยังไงทุกคนก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้เห็นกับทุกคนนะตอนนี้นะ เพราะ insert ภาพเอาอย่างเดียว โอเค อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขระบบคืนอาวุธนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเหมือน โดนแบบ บัตรอันนั้นเปล่าบัตร save อาวุธหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจสำหรับอัปเดตเนี้ย ผมไม่ค่อยเข้าใจนะเพราะว่าผมไม่เคยมีอาวุธ ผมไม่เคย craft อาวุธเลยเพราะว่าการ craft อาวุธมันใช้เวลานานมากด้วยความที่ตัวผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำอะไรที่ประเทศนี้แบบเป็นระยะเวลาหลายๆชั่วโมงอะทุกคนทำให้ผม craft ไม่ได้นะ ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกมัน craft ยากด้วยแหละมันเสียเวลา โอเคก็สำหรับอัปเดตนี้ไม่มี insert ภาพอันต่อไปก็แก้ไข skin ตัวละครทุกตัวโหลดเร็วขึ้น อันนี้ถือว่าดีสุดๆสำหรับผมเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ผมเน็ตกากมากและด้วยความที่แบบมีระบบนี้ทำให้ผมแบบเห็น skin ของท่านผู้ชมทุกคนแบบชัดเจนบางคนนี่ผมไม่เห็น skin นะบางคนผมยังเห็นเป็นตัว อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเหมือนกับ เหมือนเขาแบบพี่ไบค์แกได้แบบจากที่ผมรู้นะเหมือนเป็นการวางทับไฟล์อ่ะแบบแทนที่ไฟล์อ่ะ เช่นตัวละครตำรวจนี้ใช่ไหมก็เอา skin ผมไปวางทับอีกทีหนึ่งเลยแล้วก็ใช้ IP ของ skin ตำรวจนั้นอ่ะมาใส่ให้ผมแล้วมันก็ถูกการแก้ไขเปลี่ยน skin พื้นผิวทำให้กลายเป็น skin ผมนะตอนนี้อะไรประมาณนั้นแหละ โอเคก็สำหรับอัปเดตวันที่ 1 ของเดือน 7 หรือว่าเดือนกรกฎาคมก็จะมีประมาณนี้ มันจะมีอัปเดตหนึ่งที่ทุกคนคงจะสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่พูดขึ้นก็คือเพิ่มแฟชั่นใหม่แล้วก็รถใหม่ในกาชาปองก็คือผมไม่เพิ่มเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นอัปเดตที่เก่าผมยังไม่แน่ใจว่าถูกถอดออกไปแล้วหรือยังนั่นแหละผมก็เลยไม่พูดถึงนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตต่อไปเลยสำหรับวันที่ 6 เดือน 7 นะเพิ่มระบบยิงล้อรถ delay นะแล้วก็ UI ตรง ทุกคนสังเกตดีๆมันจะมี UI รูปล้อที่อยู่ตรงแบบเข็มไมล์เวลาทุกคนขับรถอ่ะนั่นแหละ UI จะเป็นล้อส้มนะถ้าสมมติล้อแตกอ่ะถือว่าเป็นระบบที่ดีมากมันทำให้เรารู้ว่าเนี่ยล้อฉันแตกแล้วนะถึงแม้ว่าเราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่ว่ามันมีสะเก็ดไฟแต่ว่าเราก็อยากให้มันเพิ่มความสมจริงเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็อันต่อไปเป็นระบบเพิ่มไอคอนที่ลงรถทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละเป็นรูปไอคอนสีเขียวๆนะทุกคนนะเป็นรูปรถอ่ะนั่นแหละ แต่ผมก็ยังข้องใจตรงหนึ่งว่าทำไมพี่ไบค์ถึงไม่เพิ่มไอคอนรูปเรือตรงที่ตกปลาวะ นั่นแหละทุกคนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่เพิ่มตรงนั้นแต่ถ้าพี่ไบค์มาดูคลิปนี้ก็ ฝากเพิ่มให้หน่อยนะมันจะได้สมจริงขึ้นอ่ะผมรู้ว่ามันดูเรื่องมากแต่ว่าก็อยากให้มันออกมาดูดีที่สุดนะเชื่อผมแล้วก็มาดูอัปเดตต่อไปนะสำหรับคนที่แบบชอบอุ้มเพื่อนขึ้นรถอะไรเงี้ยตอนนี้ทุกคนก็ทำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าได้แก้ไข ท่าอุ้มระหว่างขึ้นรถยนต์นั้นยกเลิกอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าคลิปนี้มันดูแปลกๆตรงที่ว่าผมเขียนชื่อคลิปว่าอัปเดตเจ๋งๆของประเทศ DYS CITY แต่ว่าผมเล่นเอาอัปเดตทั้งหมดเลยถือว่าไม่ว่ากันนะทุกคนเพราะว่ามันก็เจ๋งทุกอันนั่นแหละ และเราก็วนกลับมาที่คาสิโนกันอีกแล้วทุกคนสำหรับอัปเดตนี้ ก็คือแก้ไขคาสิโนออกเสมอไม่ได้คืนเป็นได้คืน ก็ได้อธิบายแบบคร่าวๆแล้วกัน ก็คือตอนที่คุณเล่นคาสิโนใช่ไหมมันจะมีแพ้มีชนะแล้วก็มีเสมอ ถ้าแต่ก่อนน่าจะเป็นบั๊กอันนี้ทุกคนบั๊กที่แบบว่า ถ้าได้แบบเสมอปุ๊บเงินคุณก็ถูกหักเงินจะไม่กลับมาที่ตัวคุณนะอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้ได้ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ เงินนั้นกลับมาที่เราเหมือนเดิมตอนที่ทุกคนได้เสมอนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ควรทำตั้งนานแล้วแหละจริงๆ อัปเดตต่อไปนี้สำหรับผมคิดว่า เดี๋ยวขอพูดชื่ออัปเดตก่อนละกันเดี๋ยวค่อยบอกว่าคิดว่าอะไร ก็คืออัปเดตนี้ก็คือแก้ไขกดไมค์ค้างลากไปไกลๆ ก็สำหรับความหมายผมก็คือทุกคนเคยเจอบั๊กนี้ใช่ไหมแบบตัวคนอยู่นู่นแต่เสียงมันอยู่กับเราอะ get ใช่ไหมทุกคน ใช่ผมรู้ว่าทุกคนเคยเจอ สำหรับผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้าประเทศมาในไม่กี่วันเนี้ยก็น่าจะไม่ได้เจอหรอก หรืออาจจะเจอแต่ผมยังไม่เจอนะ ก็คือประมาณนั้นแหละอัปเดตต่อไปของวันที่10นะทุกคน แก้ไขเซต FPS นะทุกคนจาก25ถึง 1,000 จากปกติคือสูงสุดแค่100 What FPS 1,000 เลยเหรอ จอผมแค่144 เฮิร์ตซ์เองนะ โอ้โห 1,000 FPS เลยเหรอเนี่ย ผมนี่ว้าว เป็นอะไรที่แบบคอมนาซาก็เล่นได้อะ เดี๋ยวคอมนาซามาเล่นไม่ได้ทุกคนใจเย็น เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตของวันที่ 13 กันเลยนะทุกคน ก็คือเอา F1 ออก ทุกคนก็จะถามว่า F1 คืออะไรครับพี่ผมไม่รู้เลย F1 ก็คือการเรียกเมาส์นะ ถูกนำออก ก็คือการเรียกเมาส์อ่ะคือ F1 อ่ะมันเอาออกไปแล้ว ถ้าทุกคนกด F2 มันก็คือโทรศัพท์ใช่ไหม นั่นแหละ โอเคสำหรับอัปเดตต่อไปก็จะเป็นเพิ่ม F9 ระบบอุ้มนะ ถ้าทุกคนกดลูกศรขึ้น พร้อมกับปุ่ม Enter มันจะถูกอุ้ม โอเค แล้วก็วนกลับมาที่เพิ่ม UI เข็มไมล์รถนะ ที่ผมได้อันนั้นไปแล้วอ่ะ มันก็จะประมาณนั่นแหละ นี่ขนาดผมอันนี้นะเนี่ย ยังมีคนตามมาผมเจอ โอ้ เขาให้ปลาบัวโคตรดีเลย แล้วก็ไปละ เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ขอบคุณครับ ก็เพิ่ม UI เข็มใหม่ตัวนี้นะ มันน่าจะเป็นสีฟ้าๆที่แบบเท่มากเหมือนรถยุคอนาคตอ่ะ ใครที่พวกขับแลมโบหรือว่าขับอะไรเนี่ยก็ใช้เข็มไม้นี่แหละโคตรเท่เลยจริงๆ แล้วก็ไปดูอัปเดตต่อไป ก็คือแก้ไขเติมน้ำมันนอกรถ ยืนใกล้ๆใช้ไอเทม ก็จะประมาณแบบว่ามันจะมีแต่ก่อนใช่ไหมที่ทุกคนนั่งอยู่บนรถอ่ะ แล้วก็เติมน้ำมัน คือทุกคนต้องนั่งบนรถใช่ไหมแล้วก็กดเติมน้ำมันให้ตัวเอง เหมือนกินอ่ะอารมณ์นั่นแหละ แต่ทีนี้มันก็จะเติมเข้ารถ มันก็ดูไม่สมจริง ผมก็เคยพูดกับตัวเองว่ามันใช่เหรอวะเจม นั่นแหละ และทีนี้พี่ไบค์แกก็ได้เปลี่ยนใหม่ก็คือ ให้เราออกมานอกรถเท่านั้นเพื่อเติมน้ำมันอ่ะ เก็ตไหมสมจริงแล้วนะนั่นแหละ แล้วก็อันต่อไปแก้ไขห่อศพไม่ต้องกด F1 ยืนใกล้ๆใช้ไอเทม อ๋อ เข้าใจละ สมมติ คุณถูกกระทืบตายคา หน้าอะไรดีตายคาหน้าคาสิโนทีนี้ใช่ไหมมีคนจะมา ห่อศพคุณน่ะเขาจะไม่กด F1 อะนะ เพราะว่า F1 ถูกถอดจากเมาส์ไปแล้ว เขาจะกดที่ item แทนแล้วมันก็จะอุ้มคุณเลย นั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ พูดให้เห็นภาพนะ เพราะมัน insert ไม่ได้ ผมไม่มีห่อศพ อัปเดตต่อไปจะเกี่ยวกับกล่องซ่อมและ ก็คือแก้ไขซ่อมรถนอกรถยืนใกล้ๆใช้ item ก็คือทุกคนจะอยู่ในรถ ไม่ต้องบอกปกติทุกคนอาจจะใช้ F1 ใช่ไหมแล้วกดคลิกขวา เพื่อกดคำว่าซ่อมรถ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนยืนใกล้ๆรถ แล้วกดใช้ item มันก็จะซ่อมรถให้คุณแล้ว ผมลองละโคตรเจ๋งเลย อันนี้ก็จะไม่ insert ภาพนะ มันเปลือง จริงๆ ไม่ insert วิดีโอเพราะว่ามันเปลืองในการซ่อมรถ ก็อัปเดตก็จะมีประมาณนี้สำหรับเดือนกรกฎาคมณตอนนี้นะ ส่วนถ้ามีอัปเดตเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย ผมต้องไปละ เพราะว่าอีกยาวเลยผมต้องไป insert ภาพโคตรเยอะ ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย